เจอแล้วต้นตอข่าวลือรักร้าว ครูไพบูลย์กระต่าย ต้องบอกเลยว่าหลายคนกำลังจับตามองสถานะของกระต่าย พรรณนิภากับครูไพบูลย์ แสงเดือน เนื่องจากว่าทั้งคู่ไม่ได้มีการโพสต์รูปคู่ด้วยกันมาเป็นระยะเวลานานแล้ว และถึงแม้ว่าทางด้านครูไพบูลย์จะออกมาปฏิเสธข่าวลือรักร้าว แต่ก็ดูเหมือนว่าชาวเน็ตนั้นจะยังไม่เชื่อ โดยเหตุเกิดจากทางด้านครูไพบูลย์ได้มีการเปลี่ยนภาพปกบน Facebook ส่วนตัว ซึ่งตอนแรกเป็นภาพถ่ายครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้า เป็นภาพของเจ้าตัวกับเพื่อนๆสมัยเรียน ย้อนชีวิตวันๆสมัยวัยรุ่นพร้อมระบุข้อความว่า ผู้ชายน่าอาจจะใกล้เคียงปัจจุบัน แต่สองสาวเป็นไงบ้างอะ ยิ่งทำเอาบรรดาชาวเน็ตขาเผือกนั้นต่างพากันสงสัยว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับความรักของคู่นี้หรือไม่ ล่าสุดทางด้านครูไพบูลย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตัวเองใน Facebook ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า หลังความเจ็บปวดมักจะงดงามเสมอ ต้อนรับสิ่งดีๆ แฮชแท็กปีมังกรเงินมังกรทอง ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ เลิกกันทำไมหรอคะ เห็นรักกันดี ซึ่งทางด้านครูไพบูลย์ก็รีบเข้าไปตอบคอมเมนต์ดังกล่าวเลยค่ะว่า ไปเอามาจากไหนอีกว่าเลิกกันครับ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าถึงกับกระจ่าง หลังได้มีชาวเน็ตเอาโพสต์ที่สาวกระต่ายโพสต์ว่าโสดแล้วนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูก เข้าไปถามกับครูไพบูลย์ โดยหลังจากที่ทางด้านครูไพบูลย์เห็นก็ตอบกลับว่า โพสต์นั้นมาจากเฟซปลอม ไม่ใช่เฟซบุ๊กตัวจริงของสาวกระต่าย ซึ่งทางด้านครูไพบูลย์ยังบอกอีกว่า ดูจากผู้ติดตามเฟซจริง เพจจริง ผู้ติดตามล้านสองล้านครับ เรียกได้ว่างานนี้คงจะสยบดราม่าได้แล้ว เพราะว่าคู่นี้ยืนยันรักกันดีอยู่จ้า ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ